แชทพลัง หนูทดลอง Little Explorers เพื่อนๆ คะ วันนี้น้องชมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่มีแต่ของเล่น หรือว่าจะเรียกว่าอาณาจักรของเล่นก็ได้ ข้างในจะมีอะไรบ้างตามน้องชาบูมาเลยค่ะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนเด็กเล็กนะคะ แล้วก็จะมีตู้โมเดลเยอะเลย มีกล่องสุ่มให้เล่นด้วย นี่แล้วก็มีของเล่นให้เล่นเยอะเลย เฮ้ยเพื่อนๆที่นี่มีอ่างบ้านบอลจิ๋วด้วยเยอะไปเล่นกันดีกว่า ชิบ นี่ บอลก็มีสีเขียว สีส้ม สีขาว สีใส ก็สีชมพู ว้าว ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของพวกเหล่าฮีโร่ทั้งหลายนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เราจะดูทีละตู้อุ้ยมดแดง ของโปรดพ่อเลยมดแดงเนี่ยดูทุกวัน แชทพลัง ลาพันเซล สโนไวท์ แอเรียล เจ้าหญิงพีช เจ้าหญิงรองเท้าแก้ว เจ้าหญิงเบล ครบเลย